ขอส่งท้ายไปกับเพลงนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปพบกับพี่จ๊อบ เสกสรรรักบ่มีน้ำมันในช่วงต่อไปนะจ๊ะ สาวผัวเพลออะขอเสียงน้อยเอยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมาพอถึงวันนี้ขอมีเฮหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเด้าหน้าห้านให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยให้เหงาคลายทุกข์ลุกขึ้นมาปวนผู้นำความม่วนขอให้รวยรวยมาเด้าหน้าห้านมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนไป ครับ ผู้ใดมักม่วนขอเสียงหน่อยเร็ว เออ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 ไป เจ้า ผู้ใดมักม่วนขอเสียงหน่อยค่ะบ่ได้แหลกเลวรักเลวอย่างใดมาดาวนาหานให้มาสุขใจต้องขออภัยเด้อคำไม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไพ่พอมีสุขใจ จากวันเถิดนะ ยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสั้นยกก่อนจากเป็กจะค่อยออกอากาศสุ่มพวกเหลือนำกันมาเด้อ มา มวน ไป เฮ้เชิญเชิญ ส่งท้ายไปกับเพลงนี้นะจ๊ะ มาเฮ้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  ผู้ใดมักม่วนขอเสียงหน่อยเร็วเออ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  ไปเด้า ผู้ใดมักม่วนขอเสียงหน่อยค่ะบ่ได้แหลกเลวรักแล้วอย่างใดมาเดาหน้าห้านให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อคำไม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้พอมีสุขใจตะวันเถิดนะยังรักลูกหัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กจะค่อยออกอากาศสุ่มบ่เพลินนำกันมาเด้อ มา ม มาม่วนนำกันเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ย ผู้ใดมักม่วนขอเสียงหน่อยแล้ว สุดยอดวันนี้นะคะลพบุรีใช่ไหมฮะแล้วก็สระบุรีด้วยนะฮะพื้นที่คาบเกี่ยวกันพอดี2จังหวัดนะฮะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะวันนี้มาสนุกสนานร่วมกันนะคะต้อง ฝ้ายไทยไหทองคำคนนี้นะต้องขอขอบคุณนะคณะท่านเจ้าภาพงานทุกๆคนเลยนะที่มอบโอกาสนี้ให้ฝ้ายได้มาร้องเพลงในค่ำคืนวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะยังไงก็ฝากติดตามฝ้ายไทยไหทองคำคนนี้ด้วยนะสามารถติดตามฝ้ายได้นะทางเพจ Facebook TikTok YouTube ฝ้ายไทยไหทองคำเป็นภาษาไทยนะคะยังไงฝ้ายต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจด้านหน้าเวทีนะคะที่มาสนุกสนานด้วยกันวันนี้นะเดี๋ยวฝ้ายต้องส่งมอบเวทีนี้ให้กับพี่จ๊อบเสกสรรเจ้าของผลงานเพลงรถบ่มีน้ำมันเดี๋ยวไปพบกับเขากันเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ